ผมดำเนินคดี ผมจะเอาให้หนักเลย นะครับผมพูดตรงนี้เลย คือผมไม่รู้หรอกคุณเป็นใครแต่ผมไปชนกับผู้มีอิทธิพลมาทั่วประเทศแล้วเอาลูกนักการเมืองติดคุกไป หลายคนแล้วนะครับนะผมไม่เคยกลัวเลยนะมาพูดจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขออ่านได้ไหมผมขออ่านคำหนึ่งที่มันเจ็บหัวใจผมมากเลยอ่ะ ผมเดือดมากเลยกับคำนี้นะครับกันจอมพลัง นะ กันจอมพลังจะเอาความน่าสงสารของครอบครัวนี้มาหาผลประโยชน์จากการรับบริจาค
เวลาออกหมายเรียกจะไม่ผิดตัวนะ
ผมไม่เคยได้ตังอะไรสักบาทจากการทำเคสนี้เลยนะ ผมมีแต่เสียเงิน ผมไม่ได้เปิดบริจาคให้กับเขาด้วย ผมถามว่าวันนี้การที่คุณออกมาพูดแบบนี้ คุณต้องการอะไร คุณบอกว่าเนี่ยมีคนเล่าให้คุณฟังว่าแบงค์มีเงินในบัญชีอยู่800,000เมื่อกี้ผมให้ไปดูสภาพบ้านเขาเลยหรือใครเสร็จตรงนี้อยากไปดูสภาพบ้านเดี๋ยวผมพาไป อนาถมาก เขานอนกันอย่างแออัด นะบ้านเนี่ยนอนนี่แบบไม่ใช่ภาพคนรวยอะนะครับ ซึ่ง วันนี้ คุณได้ช่วยอะไรเขาไหม แล้วการที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณลองคิดดิว่ามันคือการซ้ำเติมเขาหรือเปล่าคุณบอกเขามีเงินอยู่800,000ไหนอะเลขบัญชีไหนอะบัญชีที่คุณพูดมาหลายวันแล้วหลักฐานอยู่ไหนคุณเอามาสิยายเขาจะได้เอาเงินคุณบอกว่าเป็นหนี้ขายพวงมาลัยด้วยใช่ไหม คุณเอามาสิยายจะได้ไปจ่ายเงินขายพวงมาลัยไงจะได้เก็บไว้รักษาตัวเอง แล้วคุณน่ะลองทบทวนนะคุณอายุเท่าไหร่ ยายอายุ80ด่ายายตอแหล ผมเอาเรื่องคุณเต็มที่นะแต่คุณจำใส่หัวกะโหลกคุณไว้นะ ยายอายุ80ที่ถูกคุณด่าว่าตอแหลเขาไม่เอาเรื่องคุณ เพราะเขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เขารู้จักให้อภัย นะแต่คุณน่ะเป็นใครอยู่ดีๆคุณออกมาพูดแบบเนี้ยผมถามว่าคุณสิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยคุณซ้ำเติมคนตายหรือเปล่า แล้วผมอ่ะออกมาช่วยคนด้วยใจจริงๆเลยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยอ่ะผมมีอะไรล่ะผมไม่เปิดรับบริจาคตอนไหน คุณพูดแบบเนี้ยผมเสียนะเว้ย นะแล้วที่คุณบอกว่าต้องทำไมไม่ช่วยอย่างนี้ต้องไปช่วยทางโครงสร้างอะไรแบบ ทำไมคุณไม่ทำล่ะ การช่วยคนด้วยน้ำลายอ่ะ ใครใช้น้ำลายช่วยคนก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้ไม่กี่วิผมก็ขึ้นมาใหม่แล้วคุณออกแรงอะไรคุณเหนื่อยอะไรอ่ะ แต่สิ่งที่คุณพูดคุณลองทบทวนนี้มันบั่นทอนจิตใจคนทำงานไหมบั่นทอนจิตใจครอบครัวที่เขาเพิ่งสูญเสียคนคนหนึ่งไปไหม แบงค์อ่ะผมพูดจริงๆนะพูดตรงนี้เลยให้แบงค์จะโม้อะไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราลองวงเล็บไว้ดิ เขาคือเด็กพิเศษเว้ยเขามี ความพิการทางสติปัญญาเว้ย เขาอาจจะพูดอะไรออกมาโดยที่เขาไม่ได้ยั้งคิดเขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาพูดไปเรื่อยก็ได้ แต่คุณเอาคำพูดของเขาอะออกมาพูดในเวลาที่เขาจากโลกไปแล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ออกมาตอบโต้ลุกจากโลงขึ้นมาตอบโต้คุณไม่ได้อะคุณแฟร์หรือเปล่า การที่คุณทำแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจะสอนบทเรียนให้คุณผมให้ทนายแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแล้วผมวงเล็บนะครับผมไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาทใคร
อันนี้เอ่ยชื่อได้เลยไหมคะ
อินฟูย่านบางนา นะอินฟูบางนานะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
แล้วก็พี่จีเนี่ยได้บอกว่าพี่ได้ไปหาคุณยาย แล้วก็ไปสอบถามคนรอบข้างรวมไปถึงเจ้าของร้านดอกไม้ที่เป็นแม่บุญธรรมเขาอะ พี่ออฟก็บอกว่าโอเคพูดไปเปรยแค่นี้แต่ว่าจุดใจหลักของพี่ออฟคือเราคุณกันทำเรื่องหลัก ถึงวันเผาน้องตามขั้นตอนที่คุยกับคุณยายไว้แต่เราก็แค่คิดว่าเฮ้ยตอนนี้คุณกันอะติดอยู่กับคุณยาย นั้นน่าจะตรวจสอบได้เลยเพราะว่าไม่ต้องรอเรื่องจบแล้วก็กลับมาตรวจสอบใหม่อีกครั้งเราก็มองในเรื่องของตรงนั้นว่าถ้าคุณยายเพราะน้องอ่ะถ้าน้องโกหกเนี่ยพี่จีเขาบอกนะถ้าน้องโกหกเนี่ยพูดครั้งสองครั้งน้องก็ปัดและลืมแต่ถ้าน้องย้ำคิดย้ำทำเป็น10 ครั้งเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมี ถ้าดูจากการทำคลิปในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยน้องอาจจะมีรายได้ถึงประมาณนั้นทำงาน10 เดือนเดือนละ 80,000 หรือวันละ 2,000 หรือเสียค่าใช้จ่ายไปอะไรเงี้ยน่าจะถึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ถึงเงินมันหายไปไหนล่ะอะไรประมาณนี้เขาแค่สงสัยในผลประโยชน์ของตรงนี้ของน้องว่าถ้าครอบครัวไม่รู้แล้วไปอยู่กับฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยที่เขาเก็บเงินไว้แทนเนี่ยน้องจะโดนงวบไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เขาก็เป็นห่วง
ใช่เจตนาของเราเนี่ยเหมือนกันค่ะแต่ว่าจุดมุ่งหมายในการทำของเราเสนอของเราต่างกัน แค่นั้นเอง
พี่ออฟคิดไหมคะว่าแบบว่ามันอยู่ดีมันจะกลายเป็นดราม่าแบบใหญ่โตขนาดนี้เลยเพราะว่าเหมือนจริงๆเราก็แค่เหมือนเจตนาในการที่จะสื่ออีกด้านหนึ่งแล้วเราก็เหมือนอยากจะให้ทุกคนได้ร่วมรู้ไปพร้อมกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เงินก้อนเนี้ยมันอยู่ที่ใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ออฟคิดบอกว่าถ้าเงินมีจริงก็ให้คุณยายแต่ถ้าเงินไม่มีก็คือแปลว่าน้องโกหกเรา คิดแค่นี้เพราะว่าหนึ่งน้องไม่ใช่ออทิสติกสำหรับพี่ออฟนะน้องเป็นแค่เด็กสมาธิสั้นเพราะว่าอย่างที่เคยคุยกันนะสมมติว่าวันเนี้ย นัดทำคลิปกับน้องแต่ถ้าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามามีคนไปนัดตอนเช้าอ่ะน้องจะลืมคืนนี้เลยซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดที่คนอื่นจะมองว่าเฮ้ย มันโกหกหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องเป็นคนความจำสั้น และอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับตัวเราเองน้องมีความสามารถและน้องไม่ใช่คนพิการ เราไม่เคยโหถ้าเรารู้อย่างนั้นน่ะ เห็นน้องทำคลิปถือตะกร้าดอกไม้แล้วแรป โยกคออ่ะมันมีความสามารถนะแต่เราไม่ได้มีปัญหากับยายอ่ะเราจะด่ายายทำไมก่อน เราไม่ได้มีปัญหากับครอบครัวเขาไม่มีปัญหากับแบงค์ เราไม่ได้ทำน้องตาย เราไม่ได้เป็นคนยุให้น้องกินเหล้าเราพยายามจะประสานงานมองในอีกแง่มุมหนึ่งโดยผ่านคุณกันจอมพลังแบบไม่ข้ามหน้าข้ามตาอยู่ในช่องของเรา
แล้วอันนี้มันจริงไหมคะพี่ออฟที่ว่าในไลฟ์สดของพี่ออฟมันมีการว่าคุณยายว่า
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคอันนั้นเป็นประเด็นแรก ประเด็นแรกพี่ออฟบอกอย่างนี้เลยนะจุดเริ่มต้นของประโยคนี้จะออกเกิดมานะพี่ออฟบอกว่าขออนุญาตยังไม่ให้เครดิต ครอบครัวนี้จากข่าวก่อนๆที่ผ่านมาที่อยู่กับยายกับตาแล้วมีเรื่องเงินผลประโยชน์เข้ามาแล้วพ่อแม่โผล่ พี่ออฟขอฟังหูไว้หูก่อนแต่สุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตอันนี้เรื่องหลักก่อนต้องเป็นน้องแบงค์โดนทำร้ายโดนแกล้งก่อนแต่ว่าในเรื่องของหลังจากบ้านแล้วเพิ่งมารู้จักคุณยายแล้วเพิ่งมารู้จักคนรอบนอกซึ่งพี่ออฟต้องแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกคือน้องน่าสงสารน้องทำเพื่อครอบครัวหาความยุติธรรมให้น้องจบ สองในเรื่องของตรงเนี้ย มันก็ต้องมาหาข้อมูลกันอีกทีนึงว่ามันมีอะไร มันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ออฟแบ่งเป็นสองส่วนไอ้ส่วนทางตรงพี่กันทำไปแล้วรายการทีวีทำไปแล้วแต่ส่วนของพี่ออฟคือ เฮ้ยถ้าสมมติว่าเขาให้ข่าวมาเรามองอีกมุมหนึ่งผู้ใหญ่บอกมาแบบว่าจากที่พี่ไปสัมภาษณ์หรือพี่ไปถามคนแถวๆนั้นนะ สองยายหลานคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเหมือนแบบว่าเอาความน่าสงสารเนี่ย มาแบบ มาเป็นผลประโยชน์ แค่นั้นเองแต่มันมีการเกริ่นไม่ใช่แบบว่าเปิดไลฟ์มาโหอีพวกนี้ก็โง่ไปติดตามยายหลานเนาะ ว่าโหดูความท่านเดียวไม่ใช่มันก็กลายเป็นว่าวันนี้อีตอเขาก็มาขยี้ข่าวคำว่าพี่กันจะเรียกรับผลประโยชน์กับคำว่าน่าสงสารกับครอบครัวนี้และคุณยายตอแหลอะไรเงี้ย พี่อ๊อฟบอกเลยว่า คลิปต้นฉบับมันคือคลิปที่บอกว่าไปแท็กตอนนั้นพี่อ๊อฟไลฟ์สดอยู่แล้วคุณกันเขาไลฟ์สดพอดีแล้วทีเนี้ยมันตีคู่ มันเหมือนเราแบบเขาร้ายแล้วเราโหน แฟนคลับพอเห็นปุ๊บมาเขาก็มาแบบ มาพาดแล้วเราก็ด่าว่ากูแค่ป้องกันคุณกันว่าหลังจากนี้ถ้ามีประเด็นมาปุ๊บมาเนี่ยคนดีเขาจะได้แบบ ไม่ต้องโดนครหาอะไรอย่างงี้ไง
แต่เป็นเหยื่อใช่แต่คือพี่อ๊อฟยืนยันว่าเราไม่ในไลฟ์เราไม่ได้มีการพูดว่าพี่กันจะไปหาผลประโยชน์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นกับเคสนี้เลย
เคสเนี้ยพี่กันบอกแบบนี้ประโยคเนี้ยมันโดนตัดออกไป มันแบ่งเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือทางตรง มูลนิธิ ทำให้คุณยายแล้วก็คือจ่ายเงินเดือนละ 5,000 จนกว่าคุณยายจะสิ้นอายุไขส่วนที่สองก็คือปิดหนี้ให้คุณยายแล้ว นะคะเสร็จปุ๊บมาเนี่ยอันนั้นจบทางตรงพี่ออฟไปยุ่งไม่ได้เพราะว่าครอบครัวเป็นคนขอร้องให้พี่กันไปช่วย พี่ออฟยุ่งไม่ได้แต่เรื่องที่สองเนี่ยมันก็มองในเรื่องของผลประโยชน์แลกรับ ว่าเฮ้ย ถ้าสมมติว่าแฟนคลับเป็นห่วงคุณยาย ถ้าสมมติว่าคุณกันจะเป็นตัวตั้งตัวตีกับการรวบรวมเงินบริจาค ก็แล้วแต่ โดยผ่านคุณกัน คุณกันก็ออกมาบอกแล้วว่าเงินตรงนี้เป็นคนสำหรับคนที่ดูแลยายจริงๆเท่านั้นนะที่จะจัดได้แต่ว่าไลฟ์สไตล์ของเรา มันเป็นแบบว่าถ้าคนจะสงสารน่ะจะบริจาคก็ตามสบายเถอะเพราะว่าเงินมันไม่ได้เข้าเรา แล้วเราอ่ะถามว่าคนเราจะช่วยคนอ่ะมันก็ต้องดูกำลังแต่ถามว่าไม่ใช่พอเป็นกระแสมาเสร็จบริจาคกระแสมาเสร็จบริจาคอันนี้ไม่เป็นข่าวที่เป็นมาเป็นปกติพี่ออฟเลยรู้สึกแบบว่าพี่ออฟไม่สงสารนะพี่ออฟสงสารตัวเองมากกว่าเพราะว่าหนึ่งแค่ตรงเนี้ยมาพูดแทนกูก็กลัวแล้วเอาจริงๆนะพี่ออฟบอกเลยว่าแค่กูมาพูดแทนผู้ใหญ่กูก็กลัวเป็นหนังหน้าไฟอยู่แล้วแล้วเสร็จปุ๊บมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ถ้ามีคนไปดูดอ่ะมันก็เป็นจริงๆเพราะก่อนหน้านั้นก็มีคนดูดไปจริงๆแต่เราไม่ได้คิดว่าเจตนาของเขาจะดูดไปเพื่อแบบนี้ แต่สิ่งที่พี่ออฟคิดต่างพี่ออฟก็ต้องขอโทษพี่กันแล้วก็ขอโทษ คุณยายขอโทษครอบครัวคุณยายแล้วก็ขอโทษ คนที่ติดตามพี่กัน ออฟไม่ได้มาโหน ถ้าออฟมาโหนน่ะฉันไม่ได้ทำแค่ช่องเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันทำคลิปน้องไปเลย แต่แค่ฉันแค่ไม่ได้ ชมน้อง ไม่ได้แบบว่าให้เครดิตน้องแค่มาแบบดูเงินให้หน่อยสิว่าตรงเนี้ยข้อมูลมาเป็น
ตรวจสอบให้หน่อย
ใช่เราก็พี่กันเป็นคนตรงทางตรงดีกว่าทางตรงในตอนนั้นที่ใกล้คุณยายที่สุด
อืม
เราจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่ายายรู้ไหม เนี่ยเจ้าแบงค์มาคุยกับผมอะว่ามันมีเงินอยู่800,000ไปหักหน้าพี่กัน
อืม
ทุเรศ อันนี้ไร้อารยะแล้วก็ไร้มารยาทมากเราเลยบอกว่าถ้าเสียงพี่ไปถึงพี่กัน ฝากหน่อยแล้วตอนที่เขามาวุ่นวายปั่นป่วนกับไลฟ์พี่ออฟอะพี่ออฟก็เลยบอกว่างั้นช่วยแท็กหาพี่กันหน่อยจะได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเราไม่ได้มีการด่าคุณยายเราไม่ได้มีการเบี่ยงประเด็นหาแดกกระตบนะจะได้รู้ไปเลยว่าเจตนาของเราดีจะได้ปกป้องพี่กันด้วยเรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใคร